ในระบบไฟฟ้ามีโหลดประเภทขดลวดเหนี่ยวนำต่ออยู่ ค่า power factor ค่ากระแสไฟฟ้า ค่ากำลังไฟฟ้า ก็ตามนี้เลยครับ ดูจากหน้าจอของ Smart Meter ครับ โหลดประเภทขดลวดเหนี่ยวนำไม่ว่าจะเป็นหม้อแปลงไฟฟ้าหรือมอเตอร์ไฟฟ้า ก็จะมีค่า power factor แบบ lagging นะครับ ส่วนโหลด C หรือ capacitor เนี่ย ก็จะมีค่า power factor แบบ leading ถ้าต่อโหลด 2 ประเภทนี้ในระบบไฟฟ้าเนี่ย มันก็จะเกิดการหักล้างกัน ก็จะส่งผลทำให้ค่า power factor เนี่ยเปลี่ยนแปลงไป เดี๋ยวผมจะต่อโหลด C เพิ่มเข้าไปนะครับ แล้วดูว่าค่าต่างๆ เหล่านี้มีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า เห็นไหมครับว่าค่า power factor มันเพิ่มขึ้น แต่ค่ากระแสไฟฟ้าลดลงนะครับ แต่กำลังไฟฟ้าเนี่ยคงที่คลิปนี้ก็จะเป็นข้อมูลพื้นฐาน ให้เพื่อนช่างไฟฟ้าเอาไปต่อยอดเพื่อศึกษาเกี่ยวกับการปรับปรุงค่า power factor ในระบบไฟฟ้า